เอาแล้วนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนกลับเข้าสู่ช่อง Solo Channel นะครับวันนี้นะครับก็มาอยู่ด้วยกันกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Fennik นั่นเองนะครับซึ่งเหมือนเดิมนะครับ จะเอามาในตำแหน่ง jungle นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยทุกตัวนะครับเข้าป่าได้หมดนะสำหรับผมนะครับผม อ่าส่วน rune นะครับ rune ก็จะมาเป็น Rampage นะครับสิบ Spirit สิบแล้วก็ Dragon's Craw สิบนะครับผมตัว Rampage เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการอ่าติดคีนะครับโอกาสติดคีได้ค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็ส่วนไอเทมเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นตัวชิ้นฟาร์มนะครับสองร้อยห้าสิบแล้วก็จะขึ้นมาเป็นตัว War Boot หรือว่ารองเท้าตีเร็วนั่นเองนะครับแล้วก็ชิ้นที่สามจะเป็นคีเหลืองชิ้นที่สี่ก็คีแดงนะครับซึ่งตัวคีแดงเนี่ย อ่าเราออกมาเนื่องจากตัว รองเท้า War Boot นะครับมันไม่ได้มีกัน ซี ซี ให้นะครับตัวคีแดงเนี่ยมันสามารถกันให้ได้นะครับผมแล้วก็ชิ้นที่ห้าเราจะขึ้นมาเป็นมุรามาสะนะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเราก็จะขึ้นมาเป็นเกราะเกิดนะครับผม ในช่วงต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับตอนนี้เรามีตีมี่มาด้วยคิดว่าน่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับตัวตัวชงเงิน ฟาร์มไปครับ เออตอนนี้เราจะเจอเวเลสนะครับป่าคิดว่าเราน่าจะเล่นง่ายนะครับเพราะว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเป็นประเภทที่ตีใกล้เนาะ จะ อ่าป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะมีระยะตีไกลก็แค่ตัว skill ของเขานั่นเองนะครับผม เหมือนข้างบนจะโดนเหลาบ้าน ไม่เป็นไรนะครับเราฟาร์มไปก่อน โอเคตอนนี้ War Boot เรามาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวชิ้นต่อไปเราก็จะขึ้นมาเป็นตัวธนูฟาร์มนะครับผม เฮ้ยตีมี่เปิดแล้วกิ้งเข้าไปครับ เฮ้ย ลัดไม่ทันนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามาช่วยเพื่อนนะครับผม มาแอบแท็กคลิปด้วยนิดนึงเฮ้ยเวเลสเวเลส skill หนึ่งไปก่อนครับกิ้งใส่เลย อ่าสวยงามครับกิ้งต่อครับ ฟรีฟรีฟรีงานนี้ต้องฟรี อืม ไม่ทันนะไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนตัว skill นะครับ skill หลายคนน่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะครับตัว skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการปาไปในตำแหน่งที่เราเลือกไว้หรือว่าฮีโร่ที่เรากด กดตัว skill หนึ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ตัว skill สองเนี่ยมันจะเป็นการกลิ้งนะครับในจังหวะที่กลิ้งเนี่ยจะไม่สามารถอ่าโดน damage นะครับ หรือว่า เอ่อ พวกประเภทติด slow หรืออะไร ซี ซี อะไรพวกเนี้ยคือมันกันได้หมดนะครับผม แล้วก็แถมอีกนิดนึงนะครับ ตัว stack ของ skill หนึ่งเนี่ย เมื่อเราตีครบสี่ทีนะครับ ตัว skill สองมันจะสามารถ อ่ากลิ้งใหม่ได้อีกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าในจังหวะ fight ก็เน้นให้ใช้ตัว skill หนึ่งไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ skill สองเนี่ยกลิ้งผ่านเข้าไปนะครับ เพื่อที่ตัว stack ของ skill หนึ่งเนี่ย มันจะได้ทำงานแล้วมันจะรีตัว skill สองให้ใหม่นะครับผม กลิ้งไป อืม เก็บ stack ไม่ครบนะครับ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันแหลมแปลกๆ Holy shit โอ้สี่ตัว เรียบร้อย อะไรมันจะมากันเยอะขนาดนั้น เกิดแล้วนะครับ ก็ไปฟาร์มกันต่อนะครับผม จริงๆเราอยากให้ตีมี่อ่ะวิ่งกับเรานะครับ ในช่วงต้นเกมไปจนถึงกลางเกมนะครับ แต่ว่าคือบางทีจังหวะเลน อ่า มัน fight กันอีกแล้ว skill หนึ่งไปครับ dash เข้าไปหาอีกที เนี่ยพยายามตีตีตัว เขาเรียกอะไร ตีตัว skill หนึ่งให้มันแตกอ่ะ ครบสี่ทีปุ๊บแตกปุ๊บนะครับ ตัว skill สองเนี่ยมันจะกลิ้งได้ไหมอ่าหลบออกมาทันนะครับ จังหวะเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ที่โทนกด ulti อยู่นะครับ อันนั้นคือเรากักตัว skill สองไว้อยู่นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้แบบ อย่างน้อยเอาไว้หลบตัว skill ulti ของโทนก็ได้เหมือนกันนะครับผม เมื่อกี้เราพูดถึงอะไรนะตีมี่เนาะ <laughs> เออคือบาง fight เนี่ยเลนแบบ ส่วนใหญ่อะเขาจะรู้ว่า อ่าตีมี่เนี่ยจะวิ่งกับป่าเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเลนที่ว่างเนี่ยก็คือจะเป็นเลน carry นะครับ ซึ่งจะทำให้ carry ฝั่งเราเนี่ยเล่นยากนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็มีทั้ง carry แล้วก็ roam วิ่งคู่กันนะครับ คือบางทีมันอาจจะแบบ เออเรา carry เราเสีย แบบพลาดท่าอะไรอย่างเงี้ยนะ จะทำให้เราแบบเสียป้อมไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เอาแค่บางช็อตแล้วกันนะ <laughs> ฟาร์มไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราใกล้จะได้คีเหลืองแล้วเนาะ เอาหน่อย เอาหน่อย ฟืบ เอา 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 เออ กิ้งครับ กิ้ง ฟรี ฟรี เนี่ย จะเห็นได้ว่า <laughs> ฮีโร่ประเภทแบบ โอ้ย ตีมีลาดด้วย จะเห็นได้ว่าฮีโร่ประเภทที่ตีใกล้นะครับ จะเสียเปรียบกับเรามากนะครับ เพราะว่าเราเนี่ย คือระยะประชิดก็ได้อะ เพราะว่าเรามีตัว skill สองในแบบ เพื่อใช้ในการกิ้ง กิ้งออกหรือว่ากิ้งเข้า อันนี้ก็ได้นะครับผม ส่วน ulti ก็ คือหลักๆผมใช้ ulti แค่แบบ อ่า เคลียร์ creep มากกว่านะ ไม่ค่อยได้ใช้ ulti แบบใส่ฮีโร่สักเท่าไหร่นะครับ ใช้เคลียร์ creep เพื่อที่เราจะได้ อ่า ใช้ skill หนึ่งเนี่ย ตีป้อมฝั่งตรงข้ามนะครับผม หรือไม่ก็ถ้าเอาไว้ใช้ slow ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัว skill ulti เนี่ยมันสามารถติด slow ได้นะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ คีเริ่มแรงแล้ว พัวสักพัว มา เรามาทำเลนกลางกันดีกว่า เผื่อคีปจะได้ป้อมฝั่งตรงข้ามไปนะครับ โอ้ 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 เยอะ โอ้ เยอะ มีน่าก็มาแล้ว <laughs> ตีมี่ ตีมี่ก็เอาไม่อยู่แล้วครับจังหวะนี้ อย่าว่าแต่ตีมี่เลยเราก็ไม่อยู่แล้วครับ ชุบมาเพื่อตายอีกรอบ เอือ เรียบร้อย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ลาวิวได้ป้อมก็ยังโอเคอยู่ อ้าว นาตาย่าเราไปซวยเขาอีก อืม ได้สามตัวเลย ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อกี้คือเราพลาดท่าจริงๆอะ ไม่คิดว่ามีน่าจะมาเติมด้วยซ้ำนะครับ คิดว่ามีน่าจะคอยกันป้อมอยู่ด้านบน พลาดที่เราเองนะ ไม่ได้สังเกตนะครับผม ฟาร์มกันไป โอ้ เออเลอร์ เออเลอร์ ขอหวดหน่อย หัว หัว เออ จะเห็นได้ว่าเนี่ย คือเป็นตัวที่แบบ carry มัน มันเป็นตัวที่แบบแรงอยู่แล้วอะ ไอตัว Fennik นี้นะครับ ยิ่งใช้ skill หนึ่งเก็บ stack อย่างเงี้ย skill สองก็มีไว้ใช้หนีใช้เข้า มันเล่นง่ายเนาะ มา เดี๋ยวเราได้ creep แดงเราน่าจะแบบว่า น่าจะซ่ากว่านี้ได้นะครับผม อย่างน้อยคือมันกัน กันค่าสถานะให้นะ อันนี้เราดูจากคลิปเรานะครับ อ่า คลิปฝั่งตรงข้ามมาแล้ว เราก็ใช้ ulti ไปนะครับผม แล้วก็ไปเอา dark กันดีกว่า หวังว่าเพื่อนคงจะไม่ fight กันนะ กระชืบ เอา อุตส่าห์กิ้ง กิ้งเพื่อหลบเสียงกรีดร้องของมัน มันก็ยังโดน กะจังหวะไม่ทันนะครับ อ้าว ทีม โอ้โห โอ้โห ทีมเราแตกกันไปตัวหนึ่ง อ๋อ ตีมี่ชุบทันเหรอ เอาวะ เอาวะ ไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้วครับ เฮ้ย แอดดิตหวด โอ้โห มีหน้านิดเดียวเอง คิดว่าน่าจะได้ป้อมนะครับ ใช้อันติคูเขาไปก่อน โอเค สวย เดี๋ยวเราไปเก็บเลือดกันก่อนนะครับ จริงๆตัวชิ้นที่ห้านะครับ เราจะขึ้นมาเป็นดูดเลือดใหญ่ ไอตัวธนูดูดเลือดใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่อันเนี้ยกะจะเอามุรามาสะมาเจาะ เจาะฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ขอแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ชืบ ชืบฟรี ชืบ กิ้งออก กิ้งออกช่วยแล้ว เออ ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน <laughs> จะเห็นได้ว่าตัว skill หนึ่งนะครับ เมื่อเรากดใช้เนี่ย ตัวเราจะวิ่งเร็วในระยะหนึ่งนะครับผม ใน ใน ในระยะที่เราปาไปนะครับ ตัวเราจะวิ่งเร็วขึ้นเนาะ โอ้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  กิ้ง กิ้ง แอ หลบ damage ได้นะครับผม หลบได้หรือเปล่าไม่รู้ หรือวืด <laughs> ไม่เอาดีกว่า ไม่อยู่แล้ว เราไปหาเลือดไปฟาร์มกันดีกว่านะครับผม เพื่อที่จะได้เตรียมพร้อม fight ในครั้งถัดไปนะครับ ใส่ Rampage มานี่รู้สึกว่า คีดีดีนะครับ ติดคีบ่อย แต่แปลกนะเวลาเล่นลิงอะ โอกาสติดคีมันไม่ได้ติดบ่อยขนาดนี้นะ ดูดิ ไอ้นี่ตีคี คีเกือบทุกดอกอะ เล่นลิงแม่งแบบโคตรเสี่ยงโชคเลยอะ อืม มามูล่าเรามาแล้วนะครับ เราไปไล่คิวเขาสักหน่อยเดี๋ยว โอ้ แอดดิสเราเปิดแล้วครับ เราต้องตามครับจังหวะนี้ ส่องไว้ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เราจะตามไปลาด ฮะชึบ ฮะชึบ สักตัว เฮ้ย ได้อีกนิดก็ยังดี โอ้โห โทนนิดเดียวเองอะ สวยแล้ว สวยแล้ว เออร์เลอร์ หาเลือดไปครับ ไป หาเลือดกับคลิปป่าเนี่ยแหละ จังหวะมันเดินกลับนะครับ เราก็ตีเรื่อยๆนะ <chuckles> เอาเลือดมาด้วยนะครับ เฮ้ย ดีนะเราหลบแบบดิจิตอล <chuckles> คิดว่าน่าจะได้ป้อมนะ เอา เอา ทำไมป้อมมันตีเรา <chuckles> อื้อหือ ตีมิ อ้าว ชิบหาย เอ้ย ตีมีน่าตี อย่างดีนะเมื่อกี้มันตีมีน่าให้นะครับ คือจริงๆจังหวะเมื่อกี้กะว่าจะคิวทอนนะ แต่แบบว่า เหมือนเขาจะมี skill dash ออกนะครับผม เราเลยพลาดท่าเข้าไปแบบ เข้าไปโง่มากเลยนะ <chuckles> เอาสักหน่อยไหม เออร์เลอร์ เออร์เลอร์ หวดเข้าไปครับ อ่า สวย เออร์เลอร์ยังไม่ทันได้ ulti เลยอะ เก็บ dark กันต่อไปนะครับ ต้องเบาๆนะครับ เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามได้ยิน <chuckles> โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ dark มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำ creep เลนบนเอาไว้ก่อนนะครับ ไปไป ไปทำ creep เลนบนกัน เดี๋ยวยังไงก็จะให้เพื่อนเอา creep ล่างไปด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้สองป้อมนะ แต่ถ้าไม่ได้ป้อมใดป้อมหนึ่งก็อาจจะได้สักป้อมแหละ ไปไล่มันก่อนครับ อา ชึบ แม่ <chuckles> พุ่งออกไปไวมากนะ ไม่ได้คิวไม่เป็นไรนะครับ ไปเอาป้อมบน ไป โอ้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  อืม เอาสิ เจ็บคนละนัดสองนัด อา กิ้งออกทันนะครับ เนี่ยพยายามเก็บ skill สองเอาไว้นะครับ ในแบบ อาจจะโดนอะไรก็ได้ เออ นี่ไง นี่ไงโดนซะแล้ว <chuckles> ตีมี่ชุบก็รอดเปล่าวะ กิ้งออกจู๊ก เอ๊ะ โอ้โอ้โอ้ เออร์เลอร์ตาม เอือ เคียว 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 เออ เคียวก็เอาไม่อยู่แล้วครับงานนี้ <chuckles> ไปครับ เดี๋ยวเราไปหาฟาร์มกันก่อนนะครับผม ฟาร์มเพื่อที่เราจะได้มี อ่า เตรียมเงินไว้ซื้อไอเทมสำรองนะครับ อ้าว อ้าว <chuckles> ทำไม ulti มันเพิ่งลั่นไปวะ อ่ะอ่ะโอเคเราได้ Arctic Orb มาแล้ว เฮ้ย Error ตัวเดียว โอ้โห เพิ่งจะเห็นตรง minimap นะครับว่ามีหน้าก็ตามมา อืมตีมี่ซวยอีก โอ้ยช็อตนี้พลาดจริงนะครับ คือเราเห็นแค่ว่า Error ตัวเดียวนะ คิดว่าตัวอื่นเนี่ยไปอยู่เลนล่างกันนะครับ พลาด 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 โอ้เพื่อนเราก็ยังฝืน fight กันอยู่นะครับผม ตีมี่ เอื้อเวท ulti ก็ไปทีเดียวจบเลย เดี๋ยวนะ ขยะสวะ easy เหรอ ได้ได้ เกมนี้เราจะไม่แพ้ครับเราจะไม่แพ้คนประเภทนี้นะครับผม เราจะต้องชนะ เคลียร์ creep ออกไปก่อนนะครับ มา ต้องเอาสักตัวแล้วแหละ ไม่เวเลสก็ทอนนะครับ แต่ถ้ามันมาสองตัวก็ เฮ้ยอ๋อเหี้ยมันมาไงวะ อือหือ อือหือ กิ้ง กิ้ง จังหวะนี้ก็เอาไม่อยู่แล้วครับ เอาเว้ย เอาเว้ย ทีมเราดันไปแล้ว เดี๋ยวเราทำคลิปเลนล่างนะครับ และเราแอบไปเอามังกรนิดนึง ก่อนที่จะเอ็นนะครับ ปล่อยให้เพื่อนเราบ้าอยู่ตรงนั้นอะ ไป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  เออ คิดว่าเพื่อนเราน่าจะอยู่รอดอยู่แหละ มีติมี่คอยเติมอยู่นะครับ ขอ ขอเวลาแป๊บนึงเพื่อน หาเงินก่อน หาเงินไว้เปลี่ยนไอเทมนะครับผม อ่า เอาเกิดแล้วกัน เสร็จแล้วก็เตรียมไอเทมไว้นะครับ Arctic Orb เคียว เดี๋ยวเดี๋ยวไขว้กันก่อนนะ คิดว่าเอา Dark ได้ก็น่าจะจบได้นะครับผม จริงๆ ตานี้ก็ตายเยอะเหมือนกันนะ ตายแบบตายโง่ๆก็มีมีเยอะเหมือนกันนะ ไป โอ้โอ้โอ้โทนโทนอื้อหือดีนะกิ้งทันนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะตายเพราะดอกที่สามของโทนก็ได้ หาเลือดก่อนนะครับ แล้วเราไปทำ creep ล่างกันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย อืม พยายามเอา creep ไปด้วยกันทุกเลนนะครับผม ให้มันไล่ๆกันไปนะครับ เฮ้ย ทำไมนาตาย่าไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เหี้ย เดินก่อน creep อีก อืม เอาแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย ตีมี่ชุบทันปะทันไม่ทันไม่รู้ ขายเกิดก่อน เปลี่ยน เปลี่ยน อื้อหือ จุก จุก อื้อหือ ทั้งไอเทม ทั้งคน อะไรวะเนี่ย โอ้ แอนเนตถึงกับพีชีพเลย เหี้ย ช็อตเมื่อกี้ตกใจมากอะ อยู่ๆนาตาย่าไปอยู่ตรงนั้น <laughs> เอามา คิดว่าน่าจะจบได้แล้วนะครับ เป็นไงล่ะไอ้พวกภัยสังคมไม่ได้นะครับ ยิ่งเจอคนประเภทนี้นะครับ พยายามอย่าหัวร้อนนะ ต้องสู้มันเว้ย ต้องชนะมันให้ได้ <laughs> โอเคนะครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการเล่น Fennik ครับในตำแหน่ง jungle นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บาย